คือแต่พูดนะพูดนั้นแล้ว
สบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้า
นักไข่มุก
มันยืนสุขภาพ
สำบายดียามสวยๆผูกแขนหับจับแขนเอา
ที่ป้าป้าก็นักเท่าใดเท่าใดป้าป้าลูกป้าลูกมันนัก
แม่ออกกำ
หาแนวใส่มือให้แน่ไข่หน่อยหนึ่ง
ไผ่น้อยพี่น้อง
เด้ไกลเด้ไกลเด้
ใส่ให้แน่ อันนี้ห้องเท้านี่เอ้ยผู้อยู่ใกล้
เข้ามา
คำคูณ
นี่เด้ที่เขา
พูนอยู่ดีไม่แห้ง
คำคูณอยู่ดีมีแห้ง
เขาจับแท้จกเฉละ
ซื่อๆอยู่
โอ้ยนอน
จะเป็นหูหยังวะ
โอ้ยนุ่งเครื่องให้กระบอกเพตู้มันแข็งเย็นนะ
พูดนะ
เหือออกแล้วมันหอนมานะ
บ่ต้องตุ้มดอกเห็ดนั่นน่ะโลด
พอกับ พอกับเสียงหัวพอใจแห้ง
ใจแล้วมัน
อีก
อ้าวเฮามาส้มเฮาเพิ่นจะมาหัวฮึกฮึกอยู่เฮาว่าอีหยังหามื้อคือเป็นจังซี่เฮาว่า
พอ
เปิดมุ้งเข้าไปเพราะว่าเพิ่นปุรวยอยู่
เอ้ยหายแล้วหายแล้ว
อยากแล้วแหละฮัน อ้าวตูนมา
จักเป็ดยักเนาะอันน่ะกะ
ทีมฮอดผาฮอดแม่
ดีมีแห้งได้เลือดตกยางออก
เบิ่งสิ
ควันอ่อนย่อๆได้
บ้านอยู่เนื้อมันทิ้งแล้วเฮ้ย
มันแม่มันคิงได้
เออ
เอามันยืนมันยืนก็ลำรวยลำรวยเอา
อ่ะ
ผูกกับคอมันเขาขายใช่เลย
อืม เงินใส่คอมันนะ
บ่ให้ก็อย่าพอมันน่ะ
เออบ่ให้ก็ยาพอนะ
มันบ่มีธง
กวดเอาให้เด้อขี่นอนร้ายน่ะเด้อ นอนร้ายน่ะกวดเอาให้แน่
เวลานอนก็นอนแล้วเวลาเห็นก็เห็น
เออ นอนกวดนี้ <laughs> นอนกวดนี้ ดีกวดเขา
โอ
เอาตัวดีกว่าเข่าบ่
้ย
เออนอนให้กวดนี้ดีกวดเขา
ดีกว่าเข่าบ่
อ้าว
นอนก็ได้เป็นเทพได้
เทพเรียน
นอนหลายได้เป็นเทพได้
เทพเรียน
ปลุกเอาได้อันนี้นั่น
อ้าวอีหลี
ความเมาเราว่าคักได้เนาะ
ปลุกขากระตื่น
โอ้ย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 จะเป็นบ่อยากอยู่น้ำเด้
อืม
คะแนนนอนบันเพ็ญได้บ่แม่นนอนละละ
อีร่างบ่ใส่เงินเด้อ
นอน
อุ้ย
ผูกคนใส่เงินเนาะ
อืม
อ่า
มา
อ่อนหย่อๆได้เบิ่งกันก็ดี
คุยน้อยๆบ่ใส่เงิน
ใช่น่ะบักอันนี้ใช่ได้
เด้ ออ่ะ
แห้งหาพอหาเก่งหามัน
ผูกแขนหับจับแขนเอาให้อยู่ดีมีแห้งได้
ถือผ้าก็ได้บัดมืออัน
ลูกแม่ทีบเอ้ยผู้ผาผูกเอาแม่ทีบเอ้ยอ่ะมันยืน
มือผูกแขนน่ะกะแห้งได้บักอันนี้น่ะ
พาตะผูกกับพาผูกแขนอ่ะมันยืนมันยืนเท้าน้ำแม่ทีบบริอึดแต่อยากดอกอ่ะมันยืนมันยืน
ชมสื่อมาได้อันนี้ มือมันเกิดกับอันแม่ถือผ้า
แม่น
แม่นความเป็นใหญ่
มาแม่ผูกให้
เท้าน้ำแม่
เขียว
ผูกแขนเด้อ
ทีบเด้อแม่ทีบเอ้ยบริอึดแต่อยากได้นี่ได้นี่ลูกสาว
ผูกแขนเด้อมา อุ้ยบ่อยผูกนะชู
สาวเจ้านี่
เออลูกสาวไม่ผูกลูก
ผูกว่านี่นะนี่แม่
สมสื่อนางมีบุญนั่นเลยเนาะ
ลูกสาวแม่ทิพย์ไปถามนะแม่ทิพย์แล้วเนาะ
<laughs>
ผมกับพ่อผมโอ
ผม้กระดักกระดอ
ย
เนาะ
เออ
ผมกะ
บ่ดึงออก แน่บ่ดึงออกแน่มันยาวน่ะสดมันน่ะ
ทางยาวทางดำ
ผมดำจุ่มหุ่ม
แล้วไอ้เขา
เป็นยังจังชัน
จ้าสิเฒ่ากูนี่ไปแห่ง
คุณเนี่ย
นี่นะ
เท่านี่ก็อยากได้เป็นขู่ยูกิอีก
ใช่
เน่พ่อใหญ่พามพันธุ์มาให้เฮาช้าเพราะว่าอีกแล้ว
ไปสิไปหายได้
พ่อใหญ่พามก็อยากได้เพราะพ่อใหญ่พามบัดนี้
กูอยากผูกบ่ให้ผูกฉัน
ไปหาย
พ่อใหญ่พามยาจะแย่งแม่ทิพย์เจ้าน่ะพ่อแล้วยุกิน่ะ
เนาะ
อืม
อยากกินนมแล้ว
เอามาชักผิด
อยากกินนม
เอาอะไรน่ะ
ชักผิด
เอาให้รอเขาบอกน่ะ
เออให้แล้วเด้ให้ โอ้นี่ของแท้
เอากินนมเอากินนม
เสียงกรีด
ของแท้ของแท้
เอากินนม
ห้องบาทเดียว
กรีดก็
เออ เออ ห้องบาทเดียว หิวแห้งห้องกากบาทหนึ่งบ่
ช้อนช้อนเข้ามา
ช้อนเข้ามา
กูบ่ทำเลือดนะ
บริจาคเลือดนะไป
กูบริจาคเลือดน่ะ
ผู้บริจาคเลือดผู้บริจาคเลือดก็ได้ญาติมันญาตินี่ว่าได้ก็จะหนุกว่าได้ก็
ไม่เมื่อยแล้วบ่ได้เมื่อยเอาออกแล้ว
เอาเลือดออก
เดี๋ยวนี้ไปถือแดดก็ยังคนยังเมื่อยบ่
เออเอาออกหลายบ่ โอ้
บำรุงโอวัลตินนม
เออ
น้ำแดง
เออเอาออกซ้อนอันผู้อัน
เอามาเพิ่นน่ะ
อ้าวอ้าวเจ้านี่อ้าว
หมากแก้วมังกรน่ะบำรุงเลือดหมากแก้วมังกรบ่มากบ่มากล้วยห่อข้าวต้มก็ได้
เป็นแท้ๆบ่
มีไงเขียว มีไงเขียวอยู่มุมพวก
เขาใส่ในใครเขาเขานะเขาจกใครเขานะ
โอ้ให้ใหญ่พามอุ้มพอมีแห้งเนาะ เพิ่น มาเด้อควันเอ้ยบ่อันกูอยากได้นะ เออ
อันนี้ทางแม่ไผ่เป็นผู้แค้นให้อันสาวซ้อนเนาะสมนาบุญคุณผู้เอาเลือด
เลือดเขาก็ถือกันเนาะ
ใส่ให้เนาะผู้ตื่นเลือดตื่นยาผู้ต่อชีวิตเพิ่นว่าซั่นจ้า
โอ้คือได้แล้วก็ให้เราอ้วน
เอาเขาเฮ้ยไผผูกพันก็เมื่อยแล้วพี่ไอ้ ทำบ่ออกแดดบ่
หน้าแดงองตรงนะ
เอานี่เอาและเดียวแล้ว
แม่ค่อมผูกแล้ว
ตัดได้หน่อยเดียวบ่เดียวก็หู
เธอพอเฒ่าซีหักกันมานึกว่าถาปันเขาแหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
บอกว่าเอาอู่มานำเด้อว่ะ
โอ้ผูกให้แม่ค่อมบ่บัดนี้ โอ้
เสียน้ำตา
โอ้
เสียน้ำตา เสียน้ำตามีเนาะน้ำตามีคุณค่าได้พี่น้องเอ้ย
มีขาเสียน้ำตาอีกโอ้ย
เสียหลายเป็นเสียหลายกูดี
เอออันน่ะผู้เสียเลือดเนาะผู้เสือดำน่ะ
ผู้นี้เสียน้ำตา
ผู้เสือดำน่ะเสียเลือดผู้นี้เสียน้ำตา โอ้ย
คนเดียว
อ้ายปะทูวะ
เขาเรียกว่าให้ผ้าไปซื่อๆเนาะผ้าไปหรือตินหรือตินไปหัว มาเอาเลือดอันนั้นอันนี้ปล่อยแล้วจ้ะ ได้ซื้อกระทงอัน5,000
ถึง5,000 บาทแต่บ่มีเงิน
แน่บักทิวแน่ดีใจหลายๆคนป่วยเป่า
โอ้
ก็แล้วเพราะว่าอีลักหินลักหินเพราะว่ามันจ่อยว่าอ๋อ
เด็กน้อย
โอ้
นั่นว่าไปไปไปว่าบักทิวถามบักทิวบักปูตุ้ยคือกันเนาะ มาเพราะว่า
ก็เดี๋ยวว่าสิโทรหา
13 ปีไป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 ว่า ไปกับตัวป่วยเป่า
ได้น้ำแต่น้ำเจ้าบ่เลือดน่ะ
ลักหินอย่างเขาไปเขาสั่งสั่งไอ้สั่งให้สั่งให้
ไม่ปันเอาออกจากหาลิตรยังสบาย
ทิวกับ
โพด ขาเสีย
ก็นั่งบอกก็ได้ว่าสิไปแล้วสิปวดพญาแต่นี่ไปนั่งยังแต่กระปวยเป่า ผ่านแค่ได้กันนั่งลงเลยเนี่ยแล้วเพราะว่าเขาบ่ได้
เอาเลือดออกไปยังไงมือแรกมันละวงลง ตีผัดเขาบ่อยกินเบียร์ว่ะ
ไม่ใช่ มาอีกลูก
เอาไข่ใส่เลยนะ
มันเงินละพ่อละ พ่ออะไรสำหรับหลาย
เลขาหากมาหอด
เขาใส่เลย
โอ้หาเลขาจน
เขาใส่
ใส่บ่
เอาเงินใส่แน่นะ
โทรหากับเที่ยให้เรียบร้อยพยังด้านก็วนไว้จังแม่น
เลขาจนสีว่าเหี่ยวยาก
ร้อยก็ไปนอนเผาเลย
น้ำ ไปป่าไปป่า
บ่ได้ยินอยู่ทางนอนแล้ว
โอ้ย ทำไมนั่นก็ได้ซื้อแล้วขนาดอันที่ทหารเลือดพัวถือก็ยังเขา เขาจะไป
ไม่ตู้บอลนั่นดอก
โอ้ยเอาไป
มันเกิดมาหิมเรียกมันเลย
อย่าไปบุกมา
แก้มเป็นพวง
ให้ระบบบอกขึ้นสวรรค์ไปกัน
พ่อแม่ห้องเราก็คานแล้วก็ไปอยู่เข้าไปไว้
แล้ว
มันหลายบูได้มาบูใส่ บูโยบ่ได้
บาป
คนมาไล่ซื่อๆเนาะน้ำลูกน้ำลาย
อันคิดว่าทง หลายนะเขาก็ยังว่า
โอ้ยมัน
อืม
เอาลงไปส่ง
อ้าวบาด
เออมันบอกว่า
เออ
ขายความลับแล้ว
เศร้า
เลือดกับบูมี่ว้าวหมอใหญ่บูมี่เลือด
มาแล้วผัดว่ามีอยู่ ไปนี่พี่น้องมาจะโดนจริงๆพี่น้องได้ลานได้ลาน
มัวแต่แซวเพราะ ใส่โบใส่ยังอีกก็จะสั่งแท้ๆยังวะ
พ่อใหญ่ภาพยอมแล้ว
แม่
เอาให้ลูกน้องหมอดอกหมอจะโทรมาเลย
เออ
จัดหมอก็บ่โทรมาจักเลย
พิธีผูกแขนก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆนำ FC ผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม วันนี้เป็นมื้อผูกแขนออกกรรมถือว่าต้อนรับหลานน้อยที่เกิดใหม่ เป็นลูกของ ไผ่น้อย กับเป้าแมว
ลาบไม่ได้เอามาทุกอย่าง
คลิปนี้จะขอจบไปสำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าในเด้อโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ขอบอกขอบใจหลายๆ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ